คุณลุงคะ เห็นฝนตกอย่างนี้แล้วหนูนึกถึงข่าวที่น้ำป่าไหลหลากท่วมทางภาคเหนือค่ะ
อืม
น่ากลัวมากๆเลยค่ะคุณลุง
ใช่ไอ้ฝนตกหนักอย่างนี้นะไม่ใช่เพียงแค่น้ำป่าไหลหลากเท่านั้นเนี่ย มันยังมีเรื่องแผ่นดินถล่มออกมาด้วยสิที่มันน่ากลัวมาก
เอ๊ะแล้วน้ำป่าไหลหลากดินถล่มอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับ
มันก็เกิดจากคนเรานี่แหละที่ไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าพอฝนมันตกหนักเนี่ยมันไม่มีต้นไม้ไว้คอยดูดซับน้ำน้ำมันก็เลยไหลเร็วมันก็เลยเกิดน้ำไหลหลากและด้วยความแรงของน้ำที่มันไหลมันก็เลยไปชะเอาดินลงมาด้วยเลยมันก็เลยเกิดปัญหาที่บอกว่าดินถล่มด้วยไง
แล้วเราจะมีการแก้ไขปัญหาหรือรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ยังไงครับ
สิ่งแรกเลยนะบุ๊กนะ หยุดทำลายป่าก่อน แล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะเพราะว่าต้นไม้ไม้เนี่ยรากมันเนี่ยจะช่วยยึดดินเวลาฝนตกเนี่ยมันก็ช่วยซับน้ำมันทำให้น้ำไหลช้าลง
ค่ะ
มันก็ไม่มีอันตราย
เหมือนที่เราอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ เรื่องการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติเขาบอกว่ามีการนำเอาหญ้าแฝกเนี่ยค่ะมาใช้ในการป้องกันการพังทลายของหน้าดินด้วย
อืม
ว่าแต่ว่าหญ้าแฝกนี้มันมีลักษณะยังไงเหรอคะคุณลุง
ก็หนังสือที่แววอ่านเนี่ยเนี่ยเล่มนี้นะ
ค่ะ
บอกว่าหญ้าแฝกเนี่ย มันมีลักษณะพิเศษเพราะมันเป็นพืชไทยๆเลยแต่ว่ารากของมันเนี่ยมันลงดินแล้วเนี่ยมันแผ่เป็นกำแพงกันดินพอเวลาที่ฝนตกชะเนี่ยรากมันก็ช่วยช่วยยึด
เนี่ยแฝดเป็นยังไงอะครับบุ๊กไม่เคยเห็นเลย
หญ้าแฝกอะจัดเป็นพืชตระกูลเดียวตะตะไคร้อ้อยแล้วก็ข้าวโพดยังไงล่ะ ในประเทศไทยเนี่ยแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเลยก็คือหญ้าแฝกหอมกับหญ้าแฝกดอน
เออแล้วแววรู้ไหมว่าถ้าจะปลูกหญ้าแฝกให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีเทคนิคการปลูกยังไง
รู้ค่ะคุณลุง การปลูกหญ้าแฝกเนี่ยโดยปกติแล้วประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไปการปลูกหญ้าแฝกจึงปลูกตามลักษณะของพื้นที่ค่ะ
อืม อ้าวถ้าเกิดพื้นที่มันลาดเอียงอย่างเงี้ย
เราก็ต้องปลูกขวางอย่างนี้ค่ะ ปลูกขวางตามแนวลาดของภูเขา แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่ไหลลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ชะล้างหน้าดินต่างๆลงตามแนวภูเขาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติปลูกตามบริเวณพื้นราบ
อืม พื้นราบ
ก็ต้องปลูกบริเวณรอบๆแปลงค่ะ
อ่า
โดยปลูกหนึ่งหรือว่าสองแถว แต่ถ้าหากปลูกบริเวณพื้นที่เก็บน้ำ
อ่า
ก็ต้องปลูกบริเวณรอบพื้นที่เก็บน้ำตรงนั้น
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้ตะกอนดินหรือว่าของเสียต่างๆเนี่ยไหลลงเข้าไปในน้ำค่ะ
โอ้ยอดแล้วใครมีความรู้บ้างว่า หญ้าแฝกเนี่ยนอกจากใช้กันดินแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันยังมีประโยชน์อะไรอีก
อ๋อ ก็ส่วนที่เป็นรากเนี่ยนะคะ ยังสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องหอมหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องหอมได้ด้วย
อืม
ใช้ ใบเนี่ยใบของหญ้าแฝกเอามาทำเป็นหลังคาบ้านได้ แล้วก็เอาหญ้าแฝกมาทำเป็นอาหารเสริมใช้ เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยครับ
โอ้ตกลงหญ้าแฝกนี่มันใช้หมดเลยได้หมดเลยทั้งรากทั้งใบ เลี้ยงสัตว์ก็ได้โอ้น่าสนใจ
ได้เลยค่ะ
พี่แววบุ๊กหิวน้ำแล้วว่า
อืม นี่ไงน้ำคุณลุงช่วยส่งให้บุ๊กด้วยค่ะ
โอ้คนนี้มันกินน้ำเก่งจริงนะเอ้า
ขอบคุณครับ